วันนี้ตุ่มน้ำก็อยู่โซนเลียบคลอง2นะคะ เป็นทาวน์โฮมโมเดิร์นนะคะ ออกแนว earth tone สวยมากๆเลยนะคะ หลังนี้เพิ่งรีโนเวทเสร็จใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวตุ่มพาเข้ามาดูด้านในเลยดีกว่า เพราะว่าฝนจะมาแล้วรีบ <laughs> หลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะคะ โครงการ RK Park เลียบคลอง2นะคะ เดี๋ยวเข้ามาด้านในกันเลย เนื้อที่ 22.8 ตารางวา มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ หน้ากว้างจอดรถในบ้านได้ 2 คันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันนะ ด้านในสวยๆเลย โอ้โห ทุกคน สวยค่ะ นี่เลย built-in ให้แล้วนะคะ โซนรับแขก ผนังเป็นโฟไมก้าลายหินอ่อนนะคะ สีเทา สวยๆเลยนะคะ พื้นปู SPC ลายก้างปลา สีไม้อ่อนนะคะ โซฟาเบดเนาะทุกคน built-in ให้สวยๆเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ตกแต่งเป็นผนังไม้เทียม บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะ ห้องน้ำโซนนี้โล่งๆ walk in มาก็จะมาเจอ โต๊ะทานข้าวนะคะ ยังไฟยังไม่ติดนะคะ รออยู่ตรงนี้อ่ะติดละโอเคไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะ เพื่อนๆ นี่เลยห้องน้ำสวยๆเลยนะคะ แยกโซนแห้งเปียกเนาะ ออกสีขาวเทานะคะ ท่านบนหลังนี้ตกแต่งสไตล์กึ่งมินิมอลกึ่งโมเดิร์นนะคะ ข้างในเป็นสี smoke grey ควันบุหรี่นะคะ ด้านนอกเป็น earth tone สีครีม ส่วนต่อเติมเพิ่มห้องนอนด้านล่างให้นะคะ ทุกคนนี่เลยอึ๊บไฟนี่เลยนะคะ กว้างๆเลยเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะ ห้องครัวอยู่ตรงนี้เลย เคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว I นะคะ ตัวท็อปเป็นกระเบื้องลายไม้สีเข้ม พร้อมหัวฝังแก๊สฮูดดูดควันฮูดดูดอากาศนะคะ มีปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยนะคะทุกคน ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้ง วางเครื่องซักผ้าปลั๊กให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะไปมาทุกคนไปดูชั้น2กันต่อเลยนะคะทุกคน ชั้น2มีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูห้องนอน master กันก่อนนะคะ นี่เลย ห้องนอน master อยู่ด้านหน้ากว้างๆห้องนอนกว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าต่าง connect ระเบียงนะทุกคนมีระเบียงแต่ว่าเป็นหน้าต่าง connect เนาะรับลมเย็นๆหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะคะ อยู่ถนนเลียบคลอง2 มาดูห้องน้ำกันนะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลย แยกโซนเหมือนกันนะคะ โซนแห้งโซนเปียก สีขาวนะคะ ตัดด้วยกระเบื้องลายไม้สีเข้ม มาดูห้องนอนที่2กันต่อเลยนะคะ ห้องนอนที่2อยู่ด้านหลัง ชั้นบนก็ปู SPC นะคะ ลายไม้ เป็น SPC นะคะ นี่เลย ลายไม้สีอ่อนนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นลายไม้ก้างปลานะ ถัดมาสุดท้ายแล้วทุกคน ห้องนอนที่3นะคะ นี่เลย อยู่ด้านหลัง ก็ตุ่มสรุปให้หลังนี้ 22.8 ตารางวา มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง จอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะทุกคน ตกแต่งให้ใหม่พร้อม เฟอร์นะคะ ด้านล่างนะคะ ท่านไหนสนใจก็กริ้งเข้ามานัดชมบ้านกับตุ่มได้เลยนะคะ ดูแลให้ตั้งแต่ต้นจนจบเคสเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย